สวัสดีทุกคนนะครับ Fix It Up นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาซื้อเจ้ารถคันนี้กันนะครับ 8,500 ผมรีบซื้อก่อนเป็นซาบนะครับทุกคนทำไมผมถึงซื้อน่ะเหรอ คือมันถูกนะครับทุกคน ผมเห็นตรงนู้นอ่ะ มันขายตั้งหมื่นกว่าทุกคน และคันนี้ 8,000 เองอ่ะ แปลว่าถ้าเราเอาไปซ่อมเนี่ย เราน่าจะกำไรบานเบอร์ก็เดี๋ยวขอเปิดเครื่องก่อนนะ โอ้โหทุกคน เครื่องมันโคตรสวยเลย ดูดิ แล้วอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตปลดเบรกมือ สตาร์ทเครื่อง ดูดิ ดูเครื่องดิทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโอ้ย ได้มา 8,000 แต่เครื่องแบบโคตรสวยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เชดเค รถเก่าแต่เครื่องดูเครื่องดิทุกคน เครื่องอะไรวะเนี่ย V6 เหรอ นะครับ เหมือนจะ V6 นะ เพราะผมเห็นฝาสูบมันเป็น 3 หัวเทียนนะครับ สองข้าง น่าจะ V6 อ่ะทุกคน เครื่องสวยมาก แล้วแบบเราได้มาราคาถูกมากนะครับ นี่เราโชคดีมากนะครับ เนี่ย V6 V6 เครื่อง 3,000 นะทุกคน โคตรแรงนะ โคตรคุ้มนะ 8,000 นะ ปกติมันหมื่นกว่านะ แต่คือคันนี้condition มันก็ราคาน่าจะตามสภาพนะครับ 38% นะครับ โอ้โห โชคดีมาก เดี๋ยวซื้อมา 8,000 ใช่ไหม เดี๋ยวลองเอาไปซ่อมดูนะว่าเจ้า V6 เนี่ย จะขายได้เท่าไหร่นะครับ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวขับออกจาก junkyard ก่อนนะครับ ตรงนี้ BM ใครครับนะครับ BM จะมาสู้ V6 เรา ดูดิ เครื่องพังๆ ยังวิ่งเป็นร้อยทุกคนดูดิ ยังไม่ถึงร้อยนะ มันติดโค้ง แต่คือแรงอะเครื่องพังๆ แต่คือแรงอะทุกคนนะครับ เอาเรื่องเลยอะแรงเอาเรื่องเดี๋ยวทำสีก่อนทำสีอะไรดีเอ่ย สีแดงแล้วกัน แบบว่ารถแรงดีนะครับ สีแดงเลยนะครับ ดูฝาหน่อย สีแดงประมาณแบบสว่างหน่อยนะครับ200นะครับซาบแบบสีแดง สตาร์ทเครื่องปลดเบรกมือนะครับ ถอยเลย สวยมากนะทุกคนนะครับ ดูทรงเขาสักก่อน ก็รถครอบครัวอีกแล้ว แต่ว่า V6 3,000 นะครับ ไม่มีเทอร์โบนะครับ ถ้าเทอร์โบต้องบอกอีก 10,000นะครับ ถ้าทำไว้ขี่เองก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าทำขายไม่ได้นะครับใส่ของเดิมดีกว่ากำไรบานเบอร์นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนทรงแม่ทรงมันเท่ว่ะเฮ้ยเปิดฝามา ผมจะซ่อมได้ไหมเนี่ย อันนี้อะไร exhaust manifold ใช่ปะผมถอดออกมา แล้วผมก็เก็บก่อนเดี๋ยวหายนะครับ ผมจะค่อยๆถอดแล้วก็ค่อยๆเก็บนะครับ อันนี้ก็เก็บก่อนนะครับ engine block ใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกอะไร engine อะนะครับ นี่ครับทุกคน โอ้โห part จะค่อนข้างเยอะ ผมพูดไม่ทัน อันนี้เกียร์เก็บก่อนนะครับ ผมกลัวอุปกรณ์หายนะครับ แบตเก็บ แล้วก็ radiator เก็บ น่าจะครบนะครับ น่าจะครบแล้วทุกคน โอเคฮะ แล้วก็ถอดทุกอย่าง ถอดมาเรียบร้อยนะครับ มาดูหน่อย Cylinder Head นะครับ ดู Engine Block V6 เฟี้ยวจัดนะทุกคน Injector V6 นะครับ Air Intake V6 นะครับ แบตเตอรี่นะครับ 7 Speed DCT นะครับ Dual Clutch Transmission ใช่ไหมอย่างนั้นเนี้ย แล้วก็ Exhaust Manifold นะครับ โอเค เหมือนว่าเราอาจจะต้องซื้อตัวนี้อย่างเดียว Injector V6 นะครับ แต่เดี๋ยวขับไปซื้อได้เพื่อให้สภาพรถมัน 100%เนาะ ตรงนี้เราเอา Air Intake มาล้างก่อนนะครับ ใส่เครื่องล้างก่อน ดู Air Intake ที่เริ่มเลยทุกคน Air Intake แบบ ไอ้ ไม่กระเด็นทุกคน มันจะบั๊กครับทุกคน เดี๋ยวนะ อยู่นิ่งๆลูก โอเค ใจเย็นใจเย็น โอเคครับ เราล้างเรียบร้อยนะครับ ใส่เป๋า แล้วก็แบตแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาแบตไปชาร์จ ชาร์จแบตสักครู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค สวยงามนะครับ ชาร์จแบตนะครับใครล่ะเนี่ย ใครล่ะเนี่ย ชิมแปนซี ชื่ออะไร ชิปปันซี่ จะทำอะไร จะขโมยแบตผมเหรอ ไม่ได้นะ อ่ะ โอเคทุกคน น่าจะเต็มแล้วไหม เดี๋ยวดูก่อน ไม่เต็มทุกคน เดี๋ยวนะ เอาออกมาใหม่ก่อน เอ้ยเอ้ย แบตจะหาย อ๋อ แบตมันจะหายทุกคนเมื่อกี้ มันเหมือนแบบมันจะจมดินอะแล้วแบตใครเต็มเลยไม่รู้ทุกคน โอเค เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอเค ได้ละ อ่ะ ลองแบบใจเย็นนิดนึง มันอาจจะมีบั๊ก มี error อะไรเล็กๆน้อยๆ นี่แบตดีนะเนี่ยทุกคน เราน่าจะแบบเอาแบบพวกนี้ไปขายได้ด้วยเหรอ ขายอะไรได้ด้วยนะ โอเคครับ ผม 100%แล้ว แบต100ต่อไปเอา ผมจะเอานี่ครับ radiator ล้างน้ำปุ๊บนะครับ รอล้างน้ำเรียบร้อยนะครับ ใส่เป๋า แล้วก็ transmission แล้วกันนะครับ ใส่เครื่องปุ๊บ โอเคครับ อันนี้รถแนวเริ่มต้นเลยนะเนี่ยนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้อะไรเรียบร้อย น่าจะเกียร์มั้งนะครับ แล้วก็เอา exhaust manifold นะครับ เอ้ยทุกคน exhaust manifold ผมจมดิน เมื่อกี้เอาออกมาแล้วครับ มันนี่แวบแวบนี่นี่นี่เจอแล้ว แม่งจมดินทุกคนต้องระวังนะ ผมเข้าใจแล้ว มันจะบั๊กบั๊กหน่อยนะครับ นี่ครับ เจียก่อน อาจจะต้องแบบยังไง เปลี่ยนเซิร์ฟไหมหรือยังไงนะครับ ตรงนี้ผมกำลังรอเจียเลยเก็บรีบเก็บใส่เป๋านะครับ เก็บใส่เป๋าเลยครับ เดี๋ยวนะ ผมเปลี่ยนที่ก่อนดีกว่า ผมมาแถวนี้ดีกว่า ผมเอา cylinder head ออกมานะครับ แล้วก็วางสิ วางนะครับ เจียนะครับ โอเค เรียบร้อย ใส่เป๋านะครับ เหลือเครื่องทุกคน Engine Block Take out โอ้โห ดูเครื่องดิ เครื่องโคตรสวยนะครับ นี่ครับ เครื่องเรากับรถ เครื่องแบบใหญ่มากนะครับ ก็ใส่เครื่อง ใส่ได้ไหมเนี่ยนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลย ใส่ได้ไหมนอใส่ได้ไหมใส่แท้ทีเฮอะนะครับ คือเครื่องมันใหญ่กว่าไอตัวเจียอีกนะครับ เราเหลืออะไรเนี่ย น่าจะครบอะครับทุกคน เหลืออันนี้ต้องไปซื้อเนาะ Injector V6 โอเค เครื่องเราซ่อมแล้ว ใส่เป๋านะครับ ตรงนี้น่าจะครบนะครับทุกคนอ่ะละ ได้เวลาละ ได้เวลาประกอบละ จะหายไหมเนี่ย ผมเอา transmission ออกมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อ่ะ ผมจะยืนประมาณตรงนี้ ยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา Engine Block เนาะ Engine Block แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ Cylinder Head ใส่เข้าไป Exhaust Manifold นะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ Air Intake นะฮะ ใส่เข้าไปสวยวะ เครื่องโคตรสวย แบตเตอรี่นะฮะ ใส่เข้าไปนะฮะ Radiator ฮะ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ผมต้องใส่ Injector เข้าไปนะครับ เพื่อที่เราจะไปซื้อนะครับ โอเคครบครับ นี่ฮะ เครื่องสุดเก๋ครับทุกคน ว้าว เก๋กูดนะครับ เก๋กูดนะ โอเค อยู่บนรถละ very good เก๋กูดนะครับ เครื่องแบบเบิ่มเริ่มปลดเบรกมือ สตาร์ทเครื่อง เปิดไฟหน้านะครับรัดเข็มขัด โอเคครับ เฮ้ย เดี๋ยว ลืมปิดฝากระโปรง สตาร์ทเครื่อง ปลดเบรกมือ โอเคไปทุกคน แรงมากนะครับ โอ้โห อย่าชนนะ เดี๋ยวราคาตกอีกนะครับ โอ้โห พุ่งอ่ะทุกคน พุ่งมากแล้วเนี่ย โอ้โห โคตรแรงนะครับ แล้วทรงนี่แบบ ทรงอย่าง bad sad อย่าง boy นะครับ เปิดเครื่องโชว์นะครับ ทรงอย่าง bad sad อย่างเท่ control shift นะครับ ถ่ายรูปกัน แบบเผื่อทำปกคลิปไงทุกคนนะครับ น่าจะประมาณนี้ไหมนะครับ V6 รถพ่อบ้านสายซิ่งแบบขุมพลัง V6 สุดหล่อเท่นะครับ จากซากสู่รถซิ่งอะไรประมาณนี้นะครับ จากซากแบบ 8,000 เองนะครับ เดี๋ยวนะ ผมต้องซื้ออะไรเนี่ย เดี๋ยวหาก่อน ผมต้องซื้ออันเนี้ยทุกคนคืออะไรวะ ผมถอดก่อนนะครับ แล้วก็เก็บก่อนจะได้ดูถูก Injector V6 3.0 3.0 น่าจะอันนี้ไหม ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ V6 V6 ต้องหา V6 อ่ะทุกคน V6 นี่ V6 3.0 V6 ดีเซลนะครับ เราก็ 250 บาทนะครับ เราก็ซื้อมานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีคุณเล ไปดูรถฉันสิ เครื่องฉันโคตรสวยเลย แบบว่าเครื่องมันค่อนข้างใหญ่โต ส่วนเครื่องข้างในน่ะ มันเล็ก <laughs> แล้วจะไปพูดขิงเขาเพื่ออะไรนะ เขาไม่ได้ยินนะทุกคน อันนี้น่าจะเสียงในหัว อ่ะ นะฮะ Injector V6 3.0 เรียบร้อย แม่รู้สึกเต็มทุกคน รู้สึก condition 100%นะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ ปลดเบรกมือนะครับ ผมขอออกแบบรอบตัดทุกคนนี่ รอบตัด รอบตัด ดูฟัน ดูฟัน ฟันด้านหลังบูโอ้โหดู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 โอ้โห โคตรแรงทุกคน ไม่อยากขายเลยอ่ะ ดูดูดูโอ้โห104 105ทุกคน โอ้โห พอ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  พอทุกคน เดี๋ยวราคามันตก นี่ไม่ใช่เป้าหมายเรานะครับ มันมีรถที่ซิ่งกว่านี้อีกนะครับ V8 มันมี V8 นะทุกคน อันนี้แบบขนมกรุบอยู่ อันนี้แค่ V6 นะครับ V6 ไปดูกำไรกันก่อนดีกว่า ซื้อมา 8,000 โคตรคุ้มนะครับ โอเคครับนะครับ ดับเครื่องด้วยนะครับ คือแบบ condition นี่คือแบบดีมากนะครับ ราคานี้ต้องมีแบบ 29,000นะครับ 29,000 ไปก็คือทุกคนไม่ราคามันถูกจังวะ10,000เดียวเอง ซื้อมาเท่าไหร่นะ 8,000 9,000 10,000 11,000 กำไร 4,000เองอะโอ้โหกำไรโคตรน้อยทุกคนบอกเลย ก็เหมาะเป็นรถเก็บนะ ไม่ใช่รถทำกำไรนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ โอ้โห เสียระบบหมดนะครับ แต่โคตรแรงนะ V6 อ่ะยังไงก็ผมก็ต้องขายอะนะครับ 11,000โอเคลาก่อนครับ รถสุดสุดเท่นะครับ มันมีรถขายด้วยนะทุกคนเนี่ยฮะ อันนี้เท่าไหร่ 45,000แล้วเราซื้อได้ไหม ถ้าผมกดซื้อต้องใช้ Robux เท่านั้นอะดูทรงนะครับนี่ฮะ เป็น BM เป็น Audi Audi ตัวซิ่งนะครับ RS6 หรืออะไรสักอย่าง Premium Car นะครับ อันนี้จะ respawn อีก 80 วินะครับ เออ มันไม่มีบอร์ดบอกเนาะว่าแบบเปอร์เซ็นต์การออกรถอะนะครับ อาจจะต้องไปดูใน Discord เขาหรือกลุ่มของเขาอะไรงั้นมั้ง เฮ้ยนู่นเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแบบ trophy มั้งนะครับ เออ ใครเล่นนานสุนาน ใครเล่นเยอะใช่ป่ะ ดูดิทุกคนขายเป็นหมื่นอะเป็นหมื่นคันแล้วอะดูดิ อันนี้กิโลเมตร Robux โอ้โห มีคนแบบ400,000 Robux เนี้ยหรอเขาเอา Robux ไปทำอะไรวะนะ คือมันเล่นฟรีก็ได้นะ เฮ้ย อันนี้รถอะไรวะ เฮ้ยทุกคน อันนี้รถ19,000ทุกคน เฮ้ย19,000ซื้อไว้ก่อนนะครับ ซื้อไว้ก่อน รถอะไรไม่รู้ทุกคน ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ามาทำนะเจ้ารถคันนี้นะ ราคาค่อนข้างแพงนะ คาดหวังว่าแบบจะมีกำไรเยอะนะครับ แบบราคารถที่แพงอ่ะ มันจะได้กำไรเยอะนะทุกคน ผมคิดอย่างนั้นนะ ไอ้เจ้ารถเมื่อกี้ V6 เราซื้อมาถูกกำไรก็แบบน้อยมากนะครับ น้อยแบบน้อยแบบน้อยจัดอะนะครับผม แต่ก็ยังพอมีกำไรนะครับ คันนี้ก็ซื้อมาเกือบ 20,000เนาะ19,000เนาะ ก็หวังว่าจะได้กำไรเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องแบบเครื่องอะไรวะเนี่ย ขอดูหน่อย เครื่อง 1.0 เองทุกคน เครื่อง 1.0 เครื่อง 1,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวมาซ่อมกันนะครับ แต่ทรงรถคือแบบรถบ้านเลยรถครอบครัวแบบรถ adventure นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมมันจบนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ